วาดง่ายใน AI เน้นง่ายไม่คิดเยอะ วันนี้จะมาวาดเป็นแก้วน้ำนะครับ เป็นแก้วน้ำแล้วก็มีควันนะครับใส่เงาเล็กน้อยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันด้วยสี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยมธรรมดาเลยนะครับ นะเวลาคุณวาดเนี่ย นะคือถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคุณต้องกดชิปใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบเป๊ะๆเลยจัตุรัสเป๊ะๆเท่ากันหมด นะครับแต่ถ้าคุณจะเอาสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะคุณไม่ต้องกดอะไรนะครับคุณแค่คลิกค้างแล้วลากมานะครับมือคุณก็จะฟรีสไตล์นะครับบังคับได้ ให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแนวตั้งแล้วกันประมาณนี้ นะครับผมจัดให้อยู่ตรงกลางไปปุ๊บปุ๊บนะครับ นะผมก็ใส่สีไปนะครับ double click ที่ตรง fill ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันก็จะเข้าไป Color Picker เหมือนกันนะ อ่าผมใช้โค้ดตัวนี้เลยนะครับ กดโอเคไปปุ๊บอืม นะครับอ่ามี stroke ติดอยู่นะผมไม่เอา stroke นะครับ อ่า อืม โอเคทีนี้เรามาใช้สี่เหลี่ยมมนนะครับตรงนี้ อืมนะครับเล็งตรงกลางเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากไป ให้มันเลยขอบซ้ายขวาไปนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นขอบหนาๆตรงปากแก้วนะครับอืมมันก็ลากลงมาประกบไว้ปุ๊บ อ่า อาจจะทำให้เป็นอ่าสีมันอ่อนกว่าปกตินิดนึงนะครับ อืม นะ ใช้ลูกศรขาวนะครับผมลากคลุมสองจุดด้านล่างนะแบบนี้ นะครับกด S บนคีย์บอร์ดนะครับตัว S นะ อืม นะครับแล้วคุณก็คลิกค้างที่จุด จุดไหนก็ได้ครับซ้ายขวาแล้วก็ดึงเข้าไปนะครับแบบนี้ อ่า นะครับผมเสร็จแล้วให้กดตัว V นะครับตัว V เพื่อยกเลิกคำสั่งตัวนี้นะครับนะ อ่ากดตัว V ไปนะครับ ใช้ลูกศรขาวนะครับลากคุมไอ้สองจุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับใช้ Live Corner ดัดให้มันเป็นมุมโค้งนิดนึงนะแบบนี้ นะครับคลิกค้างที่จุดกลมๆขาวๆเนี่ยครับแล้วก็แล้วก็ดึงเข้าไปข้างใน นะครับนะตัว Live Corner นะครับ นะกดตัว V หนึ่งทีนะครับนะก็คือเป็นลูกศรดำเนาะ กด Alternate ค้างเอาไว้ครับคลิกค้างแล้วก็ Copy มาแบบนี้ครับ ลากไปด้านซ้ายหน่อย นะนะครับเลือกทั้งคู่เลยครับ Shift M Alternate ค้างคลิกที่ฝั่งนี้เพื่อตัดไอชิ้นนี้ออกไป นะครับ อืมแล้วก็ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับก็ ให้มันเข้มเข้ม เข้มเข้มๆนะครับ อืม อ่า นะตรงนี้ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เลือกไว้ครับ Copy นะ ไปฝั่งนี้ นะครับ อ่าแล้วก็เลือกทั้งคู่เลย Shift M Alternate ค้างคลิกตรงคลิกตรงนี้อืม นะครับ อันนี้ก็เลือกให้มันเข้มขึ้นเหมือนกันนะเปลี่ยนสีให้มันเข้มขึ้นปึ๊บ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 อ่า คุณอาจจะวาดสี่เหลี่ยมไว้สักชิ้นหนึ่งตรงนี้ก็ได้ครับเป็นขอบเป็นเงาด้านล่างขอบนะครับ นะครับดูดสีให้มันเป็นสีเดียวกับชิ้นนี้ครับ อืม นะแล้วก็เอามาเลือกตัวแก้วตัวนี้นะครับตัวตัวที่มันเป็นเชฟเต็มๆนะแบบนี้นะ นะครับอย่าเลือกผิดชิ้นนะครับ ก็ตัดออกไปปุ๊บ นะ นะเราก็ได้แก้วมานะครับหนึ่งใบนะครับ อันนี้อาจจะกรุ๊ปไว้ก่อนก็ได้นะครับอืม แล้วก็ไปทำควันนะครับเป็นทำควันก็คือ เอาเป็น pen tool ก็ได้นะครับ pen tool ง่ายๆนะกดตัว P หนึ่งทีนะครับ pen tool ตัวนี้ นะครับเซต ให้มันเป็น stroke active ขึ้นมาก่อนนะครับตอนนี้มันมันเป็น fill active อยู่ใช่ไหม กด Shift X ไปเลยก็ได้ครับ Shift X นะสลับให้เป็น stroke แบบนี้ คุณก็วาดไป คลิกหนึ่งทีครับคลิกหนึ่งทีจะเกิดจุดขึ้นมา อ่านะครับ คลิกไปตามผมเลยก็ได้นะครับจุดหนึ่งจุดที่หนึ่งนะจุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ จุดที่ห้า จุดที่หกอืมแบบนี้นะครับจบเส้นนะครับนะจบเส้นคือเราเราต้องการเส้นแค่นี้นะครับก็คือ อ่าเราไปกดตัว V ก็ได้ครับตัว V ก็คือเป็นลูกศรดำ นะมันก็จะ select เอาไว้ให้เลยนะครับแล้วก็ อันนี้ไปเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ อย่าลืมให้ stroke active ขึ้นมาข้างบนด้วยนะ แบบนี้ นะครับเห็นไหม อ่าแล้วคุณก็ไปเพิ่ม weight ให้มันหนาๆหน่อย นะครับ ไอ้ตรงเหลี่ยมๆเนี้ยปรับให้มันโค้งโดยใช้ Live Corner อ่าผมลองคลิกที่จุดนี้นะครับเห็นไหม ใช้ Live Corner ปรับเลยแบบนี้ นะครับอ่าผมเอาอันนี้ออกดีกว่า เอาเท่านี้ก็พอนะครับ เนี่ยลากพร้อมกันสองจุดแล้วก็ปรับ หรือจะมาปรับตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ย corner โค้งๆเลยอืมอันนี้ก็ให้มันโค้งๆอ่าผมจะ copy มานะครับชิ้นนี้นะ copy มานะครับคลิกขวา transform reflect แล้วก็เลือกเป็น vertical นะครับกดโอเคไปนะ อันนี้ผมจะเปลี่ยนจุดนะครับก็คือใช้ลูกศรขาวคลิกที่จุดนี้ ดึงเข้าไปดึงเข้าไป ทำให้มันเป็นรูปทรงที่มันมันแตกต่างกันหน่อย นะครับ อ่าแล้วก็เอาอันนี้ copy เพิ่มขึ้นมาหนึ่งชิ้น นะครับผมใช้การ rotate นะครับ rotate ขึ้นไปแบบนี้ กดชิปเอาไว้ด้วยนะครับมันจะได้ล็อกให้มันตรงนะครับแบบนี้นะ อ่าอันนี้ผมเปลี่ยนจุดให้มันเป็นสั้นๆนะครับ อันนี้เอาเป็น มันเป็นสีดำอยู่ก็ เอาเข้มๆหน่อยแล้วกันน้ำเงินเข้มอ่าประมาณนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับแก้วน้ำพร้อมควันนะครับ อ่ามันก็ตีต่างว่าเป็นแก้วกาแฟร้อนก็ได้นะครับน้ำร้อนเป็นชาร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับอ่า ก็ลองไปทำกันดูนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ